เรื่องราว วันนั้นมีงานเสกที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ผมขับรถจากสวนสงสงเองแก่แปะประมาณ10 นาทีไปถึงหน้าวัดที่บรบือก็เที่ยงกว่าไป แต่พอดีวันนั้นฝนตกหนัก รถเข้าจอดในวัดไม่ได้ จึงต้องพาหลวงปู่เดินเท้าเข้าไปในวัด ขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น หลวงปู่จึงพูดขึ้นว่า อันนั้นเจ้าเห็นหยังบ่ผมงงเอง แล้วก็ถามหลวงปู่ไปว่า แม่นหยังน้อครับ หลวงปู่ ท่านพูดว่าเฮาขี่รถมาคันละล้านกว่า แต่ก็ไม่พ้นต้องเดินเหมือนเดิม ดังนั้นมนุษย์ต้องยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ และมนุษย์ที่มีความสุขที่สุดคือมนุษย์ที่กินข้าวเองได้ เดินเองได้ อาบน้ำเองได้ นี่แหละคือความสุขที่สุดของมนุษย์ที่สุด
สาธุ ภูผากาฬสินธุ์ สิโตโก
That tries that หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หน้ากองเครื่องเสียงกลาง